ใบก็มักจะมีปัญหาคนบอกเกิดโรคนะครับ เชื่อผมไหมครับ ไม่มีใครคำนึงถึงเรื่องธาตุรองธาตุเสริม มันจะสังเคราะห์แสงปรุงอาหารมาได้ นี่ดูนะครับ มันสำปะหลังสองเดือน ดินฟูดินซุย หัวเดินแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตะลุยสวนมันสำปะหลัง ปีนี้ถือว่ามันสำปะหลังนี่ราคาสูงมาก แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคนปลูกมันสำปะหลัง พอราคาดี แต่ปลูกมันสำปะหลังผลผลิตกลับไม่ได้ ปลูกมันสำปะหลังผลผลิตกลับตกต่ำปัญหามันคืออะไร ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันสำปะหลังที่ปลูกนี่นะครับ ส่วนใหญ่ปลูกไปก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยภายหลัง พอรากเขาออกหาอาหารไม่ได้ ต้นเลยแคะแกนเห็นไหมครับ บางต้นไม่เกิดเลย เกิดจากดินแน่นดินตาย ดินที่มันใช้มานมนานมันเสื่อมสภาพ เกษตรกรก็จะปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลย เป็นเคมีล้วนๆนะครับ พอขึ้นมาเนี่ยใบก็มักจะมีปัญหาคนบอกเกิดโรคนะครับ เชื่อผมไหมครับ ไม่มีใครคำนึงถึงเรื่องธาตุรองธาตุเสริมท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยถ้าใบที่มันไม่ขาดธาตุอาหารท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ใบจะไม่เป็นนะครับ ใบจะยังสวยนะครับ อันนี้มันขาดธาตุรองเสริม ผมถึงแนะนำให้ฉีดบิ๊กมันเลยนะครับ ลองฉีดบิ๊กมันดูสักสามรอบใบจะไม่มีอาการแบบนี้เลยขึ้นมาใหม่ มันจะสวยเหมือนไม่ไม่เคยป่วยเลยนะครับ ท่านผู้ชมมาดูนี้ก็ได้นี่คือผมการันตีได้เลยนะครับ ถ้ามันสำปะหลังแบบนี้นี่หัวไม่ได้หรอกครับ ได้หัวเล็กๆ ได้หัวที่ไม่ได้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ดี เพราะว่าใบคือโรงงานผลิตอาหาร สังเคราะห์แสงปรุงอาหารมาเลี้ยงต้น พออาหารเยอะหัวก็จะใหญ่น้ำหนักก็จะดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะดี แบบนี้ชาวสวนที่ทำไร่มันสำปะหลังนี่ไม่ happy หรอกครับ วิธีแก้นะครับ เริ่มจากรองพื้นด้วยอินทรีย์เคมีปลานิลทอง ห้าสิบ กิโลต่อไร่ พอขึ้นมาประมาณสัก สิบห้า วัน ปักท่อนมันได้ สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน เริ่มฉีดบิ๊กมันรอบแรก ห่างไปอีกสัก เจ็ด วันก็ได้ ถ้าเรามีเวลา ถ้าไม่มีเวลา สิบ วัน สิบห้า วัน ฉีดบิ๊กมันอ่าสัก สาม รอบพอเลยรอถอนมัน ตามผมไปนะครับ ผมจะพาไปดูแปลงลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยอ่ารองพื้นด้วย สิบสอง สี่ สี่ ตราปลานิลทอง ตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูแปลงมันสำปะหลังที่รองพื้นด้วยอินทรีย์เคมีปลานิลทอง สิบสอง สี่ สี่ รองพื้นก่อนปลูกนะครับ พอปลูกเสร็จแล้วมาฉีดบิ๊กมัน บิ๊กมันเวลาผสมบิ๊กมันเนี่ยชุดหนึ่งสามารถฉีดน้ำได้ ยี่สิบ เป้ ผสมน้ำได้ สี่ร้อย ลิตรนะครับอ่าบิ๊กมันเนี่ยมาดูว่านี่นะครับท่านผู้ชมดูใบเนี่ยจะไม่มีใบหยิกใบงอใบอ่าใบไม่สวยเลย นี่นี่ใบสวยมากนี่มันจะสังเคราะห์แสงปรุงอาหารมาได้ นี่ดูนะครับมันสำปะหลังสองเดือน ดินฟูดินซุย หัวเดินแล้วนะครับนี่นะครับผู้ชม คนปลูกมันสำปะหลังนี่ ปีนี้ราคาถึง สี่ บาท ถ้าอยากจะได้มันสำปะหลัง แปด ตันต่อไร่ แล้วไม่มีปัญหาระบบใบ ใบจะสวยใบจะงาม โตเร็วระเบิดหัวได้เร็ว ลงหัวไวทำเหมือนผมแนะนำนี้นะครับ รองพื้นด้วย สิบสองซีซี อ่าปลานิลทองเป็นเคมีอินทรีย์ ห้าสิบ กิโลต่อไร่ เสร็จแล้วมาปักท่อนมัน ฉีดบิ๊กมัน ห่างกันสัก สิบ วันรอบหนึ่ง หรือไม่มีเวลา สิบห้า วันรอบหนึ่ง ยี่สิบ วันรอบหนึ่ง รอถอนมันเลยครับ การันตี แปด ตันต่อไร่ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ต้นไม้เป็นผู้ตัดสินลองดูสักไร่หนึ่งสักกระสอบหนึ่ง เด้อสิบอกให้ <laughs>